เอาวันนี้สร้างฉาบข้างในครับ ฉาบข้างใน นี่ห้องอาบครับ นี่ครับ ด้านในครับ นี่ครับ ฉาบ อันนี้ฉาบ นี่ครับ นายช่างฝีมือครับ เดี๋ยวออกเสียงฮ่าฮ่าจั่งซั่นมา แจ่ม ด้านในครับ ด้านใน ฉาบด้านในครับ อันนี้
เอ้ย คนไข้นี่เจ้าลูก
นี่ครับ โอ้ย ฝีมือครับ งาม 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 ครับ ทำงานไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย จิตใจจะได้แจ่มใส งานจะออกมาดี เอาว่าไหนสั่ง
สักครู่โดนด่า
ไปเร็ว ไปเร็ว โดนด่าแล้ว พอดีเลย
โอ้ ฝีมือครับ นายช่างประจำหมู่บ้านนะครับ ติดต่องานได้ครับ คลิปนี้ เบิ่งครับ วิธีฉาบ โอ้ เงียบครับ เงียบ
ไฟแมนเนาะ
เอ้า รับจะโคราชเนาะ
โอ้โควิด
ครับ วันนี้ฉาบ
น่าเด้อ ครับ เนี่ย เอาปูนมา ไอ้เนี่ยมั่วจะมาเช็ดใช่ครับ เป็นไรเนาะ
เอ้า มันต้องได้เด้ มือละนิด มือละหน่อยเด้
ไปเลย มึงลงไหน เดี๋ยวมึงไปเลย
เนี่ยตรงก็ต้องไปจ้ะ นี่ครับ ฟังเพลงเลยพร้อม ครับ
ค่อยๆ ลุก ค่อยๆ ลุก โอ้ย
มืดไปอีกแล้วฟ้า ฟังเพลงให้พร้อมนะครับ นี่ เนียนกิ๊บ ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ในช่องยูทูบลุงนายกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ฉาบครับ ฉาบ ฝีมือครับ ครับ ครับ วิธีครับ วิธีการ นี่ เงียบครับ เงียบ ครับ ต้องมองหาว่ามันสูงมันต่ำขนาดไหน ช่างว่าครับ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมฝากกดแชร์กดไลค์ให้นายช่างใหญ่ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้
ถอยๆ มึงครับ เนียมๆ เดี๋ยวเขาจะด่า
นี่ ครับผม สำรวจงานครับ สำรวจงานครับ สำรวจงานครับว่ามันได้ทีไปเป็นบ่ นี่ โอ้โห แต้ม
มึงเป็นเนียมๆ เดี๋ยวเขาจะด่า
เขาไม่ด่าดอก ครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ มาแล้ว
ด่า
มันไม่ได้บ่ มันไม่ได้เห็นบ่ ต้องเพิ่มครับ ครับ สวัสดีครับ